การตั้งค่าบัญชีผู้ใช้งาน การสร้างผู้ใช้งาน พนักงานที่ถูกกำหนดข้อมูลผู้ใช้งาน User Account จากการบันทึกข้อมูลพนักงานในหัวข้อรายชื่อพนักงาน จะสามารถดูผลการตั้งค่าได้ที่หัวข้อผู้ใช้งาน ทั้งยังสามารถแก้ไขบทบาท ตำแหน่งพนักงาน และสิทธิการเข้าถึงระบบของพนักงาน หรือสร้างขึ้นใหม่ได้ คลิกที่ตั้งค่าแถบซ้ายของหน้าโปรแกรม เลือกที่การตั้งค่าทั่วไป จากนั้นคลิกที่ผู้ใช้งาน หนึ่ง คลิกที่ปุ่มเพิ่มเพื่อทำการเพิ่มผู้ใช้งาน สอง กรอกข้อมูลผู้ใช้งาน พร้อมทั้งกำหนดสิทธิการเข้าถึงข้อมูลในระบบ สาม บันทึกการตั้งค่าข้อมูลในหน้านี้ หากต้องการแก้ไขข้อมูลผู้ใช้งาน ให้กดปุ่มไอคอน รูปดินสอสีเหลือง